สวัสดีครับพี่วุฒิ BUILTTECH นะครับวันนี้พี่วุฒิมาแนะนำนะครับวิธีการติด End panel นะครับปกติเวลาเราติด End panel นะครับเราจะเอา End panel เนี่ยแนบไปกับตัวตู้นะครับแล้ววิธีการติดของเรานะครับเราก็จะติดที่ด้านหลังนะครับแนบอย่างนี้ครับเราจะยิงสกรูที่ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อล็อกตัวนี้กับตัว End panel นะครับอ่ะส่วนตัวด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเราจะยิงที่รางลิ้นชักตรงนี้นะครับ ด้านในตรงนี้นะครับ ตรงที่แขนรางลิ้นชักเราจะถอดรางออกมาก่อนนะครับแล้วก็ยิงสกรูนะครับเข้าไปที่ End panel มันจะทำให้ไม่มีแผลนะครับแต่วิธีการใหม่ของเรานะครับง่ายกว่านั้นเราจะใช้ Lamello นะครับเราจะใช้ Lamello ตัวนี้อ่า ตบล็อกเข้าไปนะครับวิธีการนี้คือข้อดีคือสมมุติเราติดตั้งตู้กับผนังมาแล้วเราสามารถแกะออกได้นะครับอ่าทั้งตู้ล่างตู้บนเราแกะออกได้หมดเลยแล้วก็คือถ้าเกิดว่าริมผนังเป็นตู้โล่งนะครับถ้าริมผนังเป็นตู้โล่งเนี่ยอ่าด้านหลังเราจะยิงที่หลังตู้เนี่ยได้ซ่อนรูน็อตได้แต่ด้านหน้าเราจะเก็บงานเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีทั้งบานพับและรางลิ้นชักเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเป็นตู้โล่งตัวนี้จะมีประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับตู้ลอยที่มีบานพับแล้วก็รางลิ้นชักที่เป็นตู้ล่างอย่างนี้นะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าข้อดีของมันคือมันมันถอดประกอบได้อะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Lamello นะครับตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมียนะครับเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการตบล็อกเข้าไปในร่องนะครับอ่ามันจะทำให้งานของเราเนี่ยไม่มีแผลนะครับอ่าวิธีการนะครับก็เดี๋ยวให้ช่างนะครับช่างเต้ก็พลิกนะครับ พลิกงาน อย่างนี้นะครับ แล้วก็เซตตำแหน่งให้ตรงกันนะครับเซตตำแหน่งให้ตรงกันอย่างนี้ อ่านะครับ จากนั้นก็ตบล็อกได้เลยครับ อ่าเสร็จเรียบร้อย ก็จะได้ End panel ที่ยึดด้วย Lamello นะครับเห็นไหมครับ ถ้าสังเกตนะครับ อ่า ก็จะได้งานแบบนี้แล้วข้อดีของตัวนี้คือเราสามารถถอดออกได้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับพี่วุฒิแนะนำเพียงเท่านี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ